นะคะทุกคน
ผมอย่าลืมนะครับ
จัดไปค่ะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
นกครับบอ
เก้าสิบบาทนะคะทุกคนนะอย่าลืมสั่งในนามช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
โอ้ยขายทุกคืนป้า
แย้งแย้งคำตอบเดี๋ยวฟังไม่ออกเลย
เอาไม่ไป
มันคือมัน
เอาหวีไปใส่ละ
ฮะ
เจ้าสอดละ
ว่านี่
หวีไปใส่แล้ว
ฮะเอาหวีไปมาใส่หวีนี่มันขาดดิลุงหวีนี่มันหยาง
หาวีหาวี
มันเลยหยีหวีหยาง
นางแม่เจเอมี่นะ
ดูคะผมสลวยไหมครับ
ค่อยลงค่อยลง
ติดแล้วค่ะไปต่อไม่ได้ครับเดี๋ยวนะครับไปต่อไม่ได้ครับอู้อู้เอาออกครับ
อุ้ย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 
อุ้ย
เสียงหวีผมเสียงอะไรนะ
อุ้ย
ฮะ
เที่ยวหวีมาก็อยากได้เสียงนี้แล้วครับเที่ยวหวีมาก็อยากได้เสียงนี้แล้วอุ้ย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 อืม
เหยียบน้ำบอก
อาน่าอย่าดึงเลย
ผมขอจะฟังหมดนะ
อย่าไปดูเรื่องไร้สาระนะคะมาดูเรื่องที่มีสาระนะคะ
โอ้ยหาโมงครึ่งแล้วได้เวลาแล้ว
น่ารักแข่งกันขาย YouTube
ระวังหวีจิ้มตานะป้าชวลาบอกนะคะคุณแม่ชวลาบอกว่าระวังหวีจิ้มตา คุณแม่อย่าชี้ทางนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะจิ้มตาพอลลี่ค่ะ
อุ้ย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 
คืออุ้ยดูอุ้ยดัง
โอ้ย
โปรครีมที่สามแบบนี้
คนที่สองไปใส่เตรียมตัว
จัดไปครับ
จัดไป
เห็นไหมคะหน้าดูดีขึ้นไหมคะ
ต่อเด้อเอ็มแล้ว
เมื่อกี้หน้าเพลลี่ยังยังคล้ำๆอยู่เลยนะคะเห็นไหม
ว่าเป็นเก้ครับว่าเป็นเก้
วิ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะคะตอนนี้เราก็อยู่กับน้องพลลี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพลลี่วันนี้มีความรู้สึกยังไงคะวันนี้มาวันกลางวันแสกๆเลยนะคะ
อายค่ะ
กลางวันแสกๆเลยนะคะไม่มืดเลยนะ
อายแต่ว่าคนเยอะแยะ
อาย
เขาบอกว่าถ้าคนเยอะแยะ
อายจริงหรือเปล่าเนี่ยดูซิ
อาย
อายจริงๆด้วยนะคะทุกคนโอ้เต็มเลยค่ะอายไหมคะอายไหมคะเราไม่อายค่ะเพราะเราไม่ทำอะไรผิดนะคะทุกคนเราหน้าด้านนิดนึงนะคะ
เกี่ยวกันไหมเนี่ย
มาเกี่ยวสิลุงไม่อายนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่กับน้องพลลี่วันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องพลลี่นะคะอ่ามีคนสอบถามว่าหน้าตาละไม้คล้ายคลึงกับลุงคนหนึ่งนะคะ
เหรอคะ
ลุงพอพานค่ะลุงพอพานซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจอยู่นะคะอ่าอยากจะถามพอลลี่นะคะว่าเคยรู้จักมักคุ้นไหมรู้จักมักจีกับลุงไหมเขาชื่อลุงพลน่ะ
อุ้ยอยากรู้จังค่ะเขาเป็นใคร
เร็วนะ
หน้าตาละไม้คล้ายพอลลี่มาก
จริงเปล่า
จริง มันมันมันผิดอย่างเดียวนะผิดที่ว่าเขากระแดะไม่ค่อยเป็นน่ะแต่พอลลี่กระแดะเก่งเก่ง
ธรรมดาค่ะเกิดเป็นเกย์ก็ต้องพูดอย่างนี้แล้วค่ะ
เหรอคะอ่าน้องน้องพอลลี่มีแฟนหรือยังคะ
มีผัวแล้วค่ะอุ้ย
อะ
ค่ะยังโสดค่ะ
ไม่เอาอะ
ยังโสด
หาร่อยใครบ่ครับ
ยังโสดใช่ไหมคะ
หาร่อย
โสดอมตะค่ะ
กันเองหาร่อย
ตอนนี้น้องพอลลี่โสดอมตะนะคะทุกคนใครสนใจก็
เพราะอะไรเพราะอะไรไม่ถามนะคะทำไมต้องเป็นโสดอมตะนะคะ
คือไม่กล้าถามเพราะว่าดูๆแล้วก็น่าจะเป็นโสดอมตะอยู่นะคะ
รักจริงหวังฉะค่ะรักอมตะฉะและทิ้งค่ะ ก็เลยเป็นเจ๊พอลลี่อมตะนะคะฉะและทิ้งค่ะ
ฉะแล้วทิ้งวันนี้เจ๊พอลลี่มาทำอะไรคะวันนี้
ขาย TP Skin นะคะ
ใช้ดีไหมคะ
ใช้ดีค่ะเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าอะไรใครเลยนะคะ
มันไม่ได้ว่าใครเลย
มันไม่ได้ว่าใครเลยนะคะ TP Skin ค่ะ
มันเตะหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
มันเตะไม่เตะ
ตบไม่มีเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
นะคะมีแต่เนียน
อ๋อนะคะทุกคนต่อค่ะลุงฮะ
มาลุงกับใคร
ฟันแบบฮะ
จะมาลุงกับใครเนี่ยอยู่กับเจ๊แล้วมาพูดกับลุง
มีข้างในเขาบอกเม้นลุงลุง
เห็นไหม
มีเม้นมีเม้นมีเม้น
อ๋อใช้ดีมากค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะใช้ดีบอกต่อนะคะ หมดแล้วสั่งใหม่นะอย่ารอให้หมดนะคะ ต้องรีบสั่งนะคะ โปรมารัวๆเลยค่ะ โปรจัมโบ้ราคาเท่าไหร่คะแอดมินค่ะ
เอฟซีบอกนู้นละมันไส้พอลลี่จังเลย
พวกแตก
โปรจัมโบ้ราคาเท่าไหร่คะ
ห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ดบาท
ทีละคนค่ะ ฟังบรู้เรื่องค่ะ
ห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ดบาท
ห้าพันแปดร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ
โปรจัมโบ้นะคะโปรจัมโบ้นี้พอลลี่มาโดยเฉพาะนะคะวันนี้
สอบถามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่แอดมินคนสวยทั้ง สี่ คนนะคะทำไมถึงชอบสี่
อุ้ย พอลลี่
นะคะ
พอลลี่ทำไมใส่เสื้อเยอะจังเลยคะที่บ้านเสื้อเยอะเหรอคะ
โอ้ยพอดีไปแต่งกายเป็นเจ๊ก็ลืมว่าข้างในมันยังแขนยาวอยู่
อ๋อลืมว่าข้างในมันแขนยาวอยู่
ค่ะอย่าถ่ายข้างล่างนะคะเพราะมันเป็นขาสั้นค่ะขนเต็มเลยค่ะ อย่าไปถ่ายนะคะ ขายหน้าเจ๊นะคะอย่าไปขายขาเจ๊นะคะ โอ้ยสูลืมบอกไป
พอลลี่ทำไมทำไมพอลลี่ถึงเสยผมตลอดเวลาคะทำไม
มันอึดอัดค่ะ
กินได้ง่ายๆเอาอีกแล้ว
อย่าถามบ่อยค่ะมันอึดอัดค่ะ อยากถอดแต่มันหงุดหงิดนะคะ
ลุงใส่
ลุงกันเลย
พอลลี่พอลลี่ว่าเสียงเข้าเต็มหัวเต็มเบ้าหูเลยแต่ซ่าแบบไม่ไหวมากนะตอนนี้เราบิน อันนี้บินมาจากไหนนะคะเนี่ยบินด่วนมาเลยใช่ไหม
นี่อย่าลืมนะ เมื่อวานเนี่ยได้ข่าวมา
ข่าวอะไร
เจ๊จะบอกอะไรให้เจ๊ได้ข่าวมา
ฮะ
ขนาดลุงพลน่ะ เดินทางไปไหนก็ไม่รู้ว่ายังมีคนตามไปดูเลยอืม แต่ป้าไม่ถามแล้วคะว่าเจ๊ไปโดนอะไรมา ลุงพลเราไปโดนอะไรมารู้ไหม
ลุงพลไม่โดนอะไรมาหรอเมื่อวานนี้นะคะ
ว่าลุงพลน่ะหนีเที่ยวค่ะ
ฮะ
อืม
ทำไมลุงพลแรดจังเลยอ่ะ
ไม่ลุงพลไม่ได้เล่นหรอกลุงพลก็ไปปกติ
เขาหนีเที่ยวไหน
คนทั่วไปอะค่ะ
เขาหนีเที่ยวไหน
ไม่รู้ว่าไปผามออีแดงหรือเปล่าเมื่อวาน
ตกผามออีแดง
ไปแค่นั้น
เลย
ไปแค่นั้นมีคนตามไปว่าอีกนะหนีเที่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
โปรที่สอง
ไปเฝ้าไปเฝ้าผามออีแดงทำไมอ่ะ
อย่าเฝ้า
เห็นเห็นมีในคลิปนะ เห็นมีในคลิปบอกว่ารออะไรไอ้รออะไรนะไอ้ไอ้ตัวที่หยิบเก่งๆอ่ะ
อ๋อรอรอไอ้เนี่ยจ่าฝูงค่ะ
ทำไง
ต้องจ่าฝูง
ไอ้หำใหญ่ค่ะ
ขาบักหำใหญ่
เจ๊พอลลี่อ่ะ
หนึ่งเซรั่ม
อืม
หนึ่งราคา
อยากไปเห็นจังเลยไอ้บักหำใหญ่เนี่ย
หนักลงไป
รอจนค่
อืมมันก็ไม่ขึ้นมานะคะ
ำไม่ขึ้นมาเลย
นี่จากหนังสติ
นะครับเพราะว่าเห็นคุณลุงที่ถ่ายรูปอยู่ตรงนั้นบอกว่าบักหำใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นมานะคะ
เที่ยวผมเลยนะ
ถ้าเกิดถืออะไรไปนะถ้าเป็นของกินนะคะ อย่าเอาไปนะคะ
เอาทำไมอ่ะ
มันจะแย่งค่ะ มันจะ
มันสิยาก
มันจะอ้าปากแล้วก็แลบลิ้นใส่นะคะ
กองกลใช้น้ำบอ
นะมันจะโชว์ฟันนะยาวๆนะไอ้เจ้าไอ้เจ้าจ่าฝูงนะไอ้บักหำใหญ่นะคะ ก็เลยถามลุงเอ๊ะทำไมรู้บักหำใหญ่ บอกเห็นชัดเลยหำมันใหญ่มาก
ติดเหลืองนะครับ
เจ๊ก็เลยอยากไปดูหำใหญ่จริงหรือเปล่า
สมชื่อเอง
อันนี้ไม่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 ได้พูดถึง ไม่ได้พูดถึงพลใช่ไหมลุง
ไม่แล้วลุงก็บอกว่าไอ้บักหำใหญ่เนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันก็โดดลงหน้าผาไป
อืม
เออมันเก่งเนาะก็ถามลุงว่ามันเก่งเนาะแล้วลุงอะทำได้เหมือนกับไอ้เจ้า ไอ้เจ้าไอ้นี่เปล่าไอ้เจ้าหำใหญ่ป่ะลุงบอกไม่กล้า
เอาทำไมลุงไม่กล้า
แล้วมันลงไปได้ไงบอกไม่รู้มันใช้แขนจับกิ่งไม้ลงไปเรื่อยๆมันไปได้
มาลองแบบ อย่างนี้หรือเปล่าฮะ
อันสนี
คนละอันบอก
แม่น
หน้าตาที่กันซื่อๆบอก
บักหำใหญ่คงไม่ร้องแน่
มันก็สิห้องหา